แล้ว ทางย่างขึ้นมานี่มันต้องข้ามห้วย
อืม
ถ้ายามฝนนี่สิเอาเสื้อผ้านี่พับ พับใส่ถุง ใส่ถุงใสแนวเนี้ย
สมัยก่อนมีถุงใสแล้ว
น้ำ เอ้อ น้ำเพียงเอิกพี้เดะค่ะ
เออ
ญ้อ <laughs> ญ้อถุงเดะ ญ้อนี่ขึ้นได้ย่างข้ามห้วย ช่วงหน้าฤดูฝนน่ะต้องย่างข้ามห้วย
อืม
คันพาน้ำพัดไปหั้นจักสิว่าจั่งใด ก็ย่างเอา
อืม
พ่อจั่งออกรถมอเตอร์ไซค์ให้ ออกรถมอไซค์ให้ขี่ไปกับน้องก็ไป ตำเอาหน้ารถปิกอัป หมุนอับหับรถก็ได้
เออ
น้องชายมันขับ เต้ย เต้ยเป็นผู้ขับ โอ้ย ซ้ำสิจบ จันทร์ถึงศุกร์นี่ไปเป็นครู เป็นครูตั้งแต่อายุสิบ สิบแปด สิบเก้าปี เป็นคุณครูแต่ว่าบ่ได้รับราชการนะ เป็นคุณครู
อืม
จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียน จันทร์ถึงศุกร์ก็มาเป็นคุณครู เสาร์อาทิตย์ก็ไปเป็นนักศึกษา บ่ได้พัก จนเหลือตัวน้อยน้อยจ่อยแข็งแรงน้ำหนักสี่สิบเอ็ดกิโล ลมพัดก็ปลิว เคยลมพัดปลิวล้มนำเดะค่ะ ลมพัดปลิวแล้วล้ม จ่อยหลาย
จ่อยหลาย
ข้าวบ่กิน ไม่รู้จัก ไม่ ไม่รู้จักดูแลสุขภาพเลยค่ะ คือข้าวเช้านี่ไม่ได้กินเลย
อืม
ตั้งแต่เริ่มเรียน ม. หนึ่ง บางวันไม่ได้กินฮอดข้าวเที่ยง เพราะว่าต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานเที่ยงมาปั๊บนี่รีบไปทำงานทันที
อด อดและทน แม่นบ่ อดและทนมาก
ทนมากๆ
อ๋อ
ทนต่อคำต่อ
มหาอดทนมันเอง
ใช่
มันเป็นมหาอดทนนะ
ทน ทนอีกอย่างหนึ่งคือหมู่ หมู่บอกว่า ทนอีกอย่างหนึ่งก็คือทน ทน ทนกับการยอมคนจั่งซี้นะค่ะ
อืม
สิบ่เถียง บ่เถียงไผทั้งสิ้น
อืม
ไผร้ายไผว่าหยังนี่ก็เก็บอย่างเดียว อดไว้อย่างเดียว บาง บางเทื่อน่ะอด อดจนเหม็นจนวิ่งไปเลย อดหลาย บ่ปาก
นี่คือเรื่องราวเช้านี้
อืมเรื่องราวเช้านี้
แล้วก็ถึงเรียบร้อยแล้ว
ทน